ครับกำลังจัดแถวนะครับ ว่ายากก็เกินนักเรียนผู้สูงอายุติ ว่าง่ายเลยจังหันเนาะ นะครับตอนนี้นักเรียนผู้สูงอายุเตรียมความพร้อมนะครับถ้าพร้อมนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ท่านจะได้ชมนะครับจากการแสดงของนักเรียนผู้สูงอายุสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแก้งนะครับ นักเรียนผู้สูงอายุทุกคน เอาไปยางมากแบบนี้ เอาละครับตอนนี้ท่านจะได้ชมการแสดงของนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับที่สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแก้งสำหรับนักเรียนทุกคนคงจะพร้อมนะครับนักเรียนผู้สูงอายุสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแก้งพร้อมที่จะแสดงพลัง 3 2 1เรารักกันเรารักกันเรารักกันครับขอเชิญชมการแสดงได้นะครับเพลงแรกนะครับไหว้ครูเพลงพวงมะนาวนะครับ พวงมะนาวตัวน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลลิบตา คิดถึงพี่จึงได้มา คิดถึงพี่จึงได้ มารอรับน้องย่าเดินมาแต่ไกล พวงมะนาวเจ้ารู้หรือเปล่าพี่ไม่เคยรักใคร ลูกน้ำข้ามดงพงไผ่ ลูกน้ำข้ามดงพงไผ่ มาหาสามไว้หวังได้วิวา พี่เป็นคนห้วยแก้ง
โอ้ซื้อแบบนี้เยอะ
หยอกใครก็ไม่เป็นโทเนื้อเย็นจงได้เมตตา แม่จะสั่งนักหนา มีเมียทั้งที่ขอให้มีก้าวหน้า พวงมะนาววางไว้เธอสาวโอ้แก้วสาลิกา เรือนหอสร้างรอการดา เรือนหอสร้างรอการดา กันมากจะมาวิวายสุขเอ่ย ต่อไปเพลงที่สอง
อะไร
ขอบคุณครับ
เอออร่อย
สูงวัยใจเกินร้อยครับ
อันนี้เอามาทำเป็นไอ้นี่ ดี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 ครับ ขนม เออเออเออดีแล้วดีแล้ว มาทำเป็นครับ เออดีดีดีไว้เอาฝากไว้ผมข้าว
ปลาช่อนเล็ก
เออ เออ สวยดี รู้แล้วไปข้างบนนะฝา
ก็พอผู้สูงวัยแต่หัวใจ
ดีดี
ยังหนุ่มน้อย
ดีเก่ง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 
พร้อมสู้อยู่ไม่ถอยสังขารคล้อยบ่หวั่นไหว
น้ำใบเตย
มีรอยยิ้
ถ่ายรูปเฉยๆนะบอกว่า
มเยิ้มเยิ้มเยิ้ม
เอาไปแล้วไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอยู่คนเดียว
อารมณ์สดชื่นแจ่มใส ก้าวทันสังคมยุคใหม่
ไม่รู้
เมื่อไรต้องพัฒนา หากลุกเป็นเพียงตัวเลขมันไม่ใช่ปัญหาดอกเลย โมเมนเท่าแล้วเท่าเลยให้คนเก่าได้เว้าได้ว่า ชีวิตต้องมีความสุขสูงวัยแบบมีคุณค่า ขอบคุณกับการเวลาที่ผ่านมาถึงปัจจุบัน สู้เด้อ สู้เด้ออีพ่อ สู้เด้ออีแม่ สู้เด้อพวกเขาอย่าให้ลูกเต้าเขามายา
เห็ดอะไรหรอ
ขอบคุณอสมและพสตท้องถิ่นทั่วไทย
ขอบคุณมาก
ที่ให้ความใส่ใจผู้สูงวัยทุกการ ภาครัฐเป็นห่วงเป็นใยห่วงกันใจความสำคัญสัญญาว่าบ่ทิ้งกัน ยืนยาวมันพันปีมื่นปี สูงวัยใจเกินร้อยยิ้มปลดปล่อยความชรากิจกรรมเชิญออกมา
จ้า
อยู่คนเดียว
ดีดีดีครับ
มวนมาพอนน้ำกันหัวใจนั้น มี น้องโดยของถึงที่ ที่มี
พี่ให้กินเลยนะ
ที่ คำคักว่าเท่าเต้าว่า
นี่วันนี้ไม่ต้องกินข้าวกลางวันแล้วมั้งเนี่ย
จา
ไอ้ปลาอะไรวะเนี่ย ปลาหมอ ปลาหมอตัวแค่นี้เนี่ยนะ ไอ้เนี่ยอะไรเนี่ย อันนี้ปลาดุก อ๋ออันนี้กบโอ้ย ครับ
ครับวักสาวเท่ากับท่านนายกครับ
มักสาวเท่านะครับวันนี้ผู้สูงอายุมาร่วมกิจกรรมนะครับ ขอมอบเพลงนี้ให้
เห็นแล้วตำมะขามก็มีเยอะเลย มันเผ็ด
ปลาสโลนะครับ
มันเผ็ดแน่นอน
สามชาปลาสโล
เห็นแล้วอย่างเงี้ยเผ็ดแน่นอน ขอ เราไม่กินเผ็ดไง เออเอาละ ขอบคุณมากขอบคุณมาก ตัวอะไรวะว่าจะถามอยู่ เกโน เฮ้ยแล้วมันตัวขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่เขาเลี้ยงอยู่ในบ่ออะไรแล้วเขาไปที่เขาเอามาโชว์เขาก็เลยเอาใส่ขวดมาค่ะ
ก็ ไอ้นี่ลูกมัน
ใช่ค่ะ
ไอ้นี่คืออะไร
ได้ใจแกร่ง
เขาจี
มาเสียงโล
นี่เป็นของประจำบ้านห้วยแก้งเลยนะคะเนี่ย
โอ้
มีงานไหนก็นี้แหละไปเป็นโรงทานอะไร คนพระแจ้งให้อยู่ค่ะ
เอาไปกินด้วยเหรอ
ขอให้
หาแฟน บทเอาต่อครับ
ขอบคุณครับ
มาเสียตัว เขา สามี
ไป
หาแฟน ก็มี
เอาไก่มาทำอะไรวะ
ตัวเพราะว่าแฟนเขาหนุ่มสามีคนฮักอยู่ใจ
ไก่บ้าน
เขาใจเต็มที่
ดีดีดีครับดีครับ
ขอเสียง โรงเรียนผู้สูงอายุหน่อยเร็ว ตอนนี้ท่านนายกมอบบทเพลงนะครับ
ว่า
ฮักสาวเถ่าคนนะ
ดีแล้วดีแล้ว
โอ้ยผู้เฒ่ากับพี่แต่ผู้งามเนาะ
อ่า ดีครับดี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  เฮ้ย ปลูกได้ด้วยเหรอ อ๋อรับมาผมนึกว่าปลูกได้ เออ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 
เมื่อนึกกันดาได้พบทางสาวเฒ่า
ไอ้นี่ก็รับมา
อายุเจ้า
อันนี้จะเป็นรอพอ
80 ปลายไฟยังแหงงามตำเท่าสาวเจ้า ความน้องเสน่ห์แห่
ไปได้
สาวเจ้าที่80 ปีน้องยังโสด ได้พบกับน้องสาวเชียงใหม่
ดีแล้ว
โตมาก็เท่าใด
มีคนบ้านทำไง
จนพลายถือใจกักกักสาวเท่า ดีแล้วดีแล้วครับ ได้
ได้
เ
ด็กๆมาลูกเด็กๆมาเด็กๆ
ไปยังแหง น้ำสันเขาเขาเจ้า
เจาะลึกเอกสารที่น่าสนใจมากๆชิ้นหนึ่งนะครับ คือ ธรรมนูญตำบลห้วยแก้งเพื่อการสร้างอนาคตที่ดีให้ลูกหลาน สู่วิถีผู้สูงอายุดีมีสุข
ค่ะ ได้ยินชื่อมาเหมือนกันค่ะ ของตำบลห้วยแก้งอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เขาบอกว่า นี่มันไม่ใช่แค่คู่มือหรือว่าระเบียบที่บังคับธรรมดานะครับ
งานหรือหมาย ก็อายจะไม่เอา
แต่มันเป็นแผนที่เป็นเข็มทิศที่ชุมชนเขาสร้างขึ้นเอง
โอ้คุณแฟนแม้ใจเพียงเจ้า
สร้างเองเลยเหรอคะ
ครับ
วาสนา
เพื่อจะเป็นอนาคตของตัวเอง
น้ำพาเฮา โอ้หักสาวเขา
น้อยกว่าคนอื่นครับ
ค่ะ
ว่าได้เจ้าก็อกแก่ได้
แล้วพวกหนูก็เคยเป็นแค่ ผู้รอรับความช่วยเหลือเฉยๆ
เสียงปรบมือให้ท่านนายกเลย
ใช่ครับ กลายมาเป็นผู้จัดการชุมชนตัวเองอย่างนี้เลย
โห
ขอบคุณครับ
ชื่อน่าสนใจมากค่ะ
อำเภอครับอำเภอครับ
และผมเป็นแค่